อุ้ย เย็ดเท่ เฮ้ยเย็ดเย็ดเก้ ตัวเล็กนิดเดียวเองเหรอวะ ทำไมตัวเล็กจังวะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ามันหนีไปแล้ว มันโดนดูดคอมมานเดอร์ ปาระเบิดเลย ปาระเบิดเลยโอ้
If you can hear this, the portal didn't seem to have worked intentionally. The good news is, is that the computer appears to have been sucked in with you guys. If you can fix it up and find a power source, you can probably get home. Be careful though. We can't see what dimension you guys are in, and anything could be lurking in there.
อ๋อ เฮ้ย ดิ้ว ไอเริ่มละ อีเริ่มน่ากลัวละ
เผาเผาไพโลนี่ช่วงต้นเกมนี่ โอ พี มากเลยโอ้โดนบังคับเผาเรียบร้อยเผาอุ้ยเผาเดี่ยวเผาเดี่ยวแรงอยู่น่ะอุ้ยเผาเดี่ยวดุอยู่
รอยิงเลยเออเออ
ลูกน้องลูกน้องเนี่ยลูกน้องเคลียร์ให้ได้สวยสวยเดี๋ยวรอเอาไพโลอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวขายละขาย <laughs> ไม่ถึงไม่ไม่ถึงไม่ถึงเอออัพไปวางตัวอื่นไปวางตัวอื่นขายซะแล้วล่าสุดเฮ้ยอะตอมเราว่ามันชิลขึ้นเยอะเลยนะทำไมเราไม่วางไพโลต้นเกมวะ
อะ โอ้ไม่ตายแล้วไม่แยกไปสองส่วน
ใช่ใช่เป็นเป็นส่วนขาเดินได้กับแขนกับลำตัวเท่ว่ะ
โอ้นี่แล้วเรื่องไม่อย่างเยอะเอ้ยตัวเหี้ยนี่ตัวเหี้ยน่ะ
อุ้ย ผู้เห็นบอสมาบอสมาตอนไหนวะอุ้ยตัวอย่างเท่อะอุ้ยอุ้ยอุ้ยคานอย่างเร็วอะคานอย่างเร็วไม่คุกบอสเออเรียบร้อยลูกน้องตายไปตัวหนึ่งเศร้ากดขึ้นแม่มเลยอี อ๋อกดขึ้นแล้วทำ damage <laughs> เยอะจังตั้งสิบสี่เยอะจังโอ้ยตัวเดียวยังขนาดนี้โอ้โหลูกน้องตายเกลี้ยงเลยลูกน้องคุกบอสตายหมดทำไงดีวะเนี่ยโอ้มันมาสองตัวแล้วฆ่ามันตายซะ ตายตู้บอกให้ตายตายได้แล้วเออก่อนจะตายอุ้ยมีเงินเป็นหมื่นเลยเฮ้ยตอมเราเราลืมซื้อไอ้นี่ปะตู้อะซื้อไหมหรือว่าเก็บตังค์ก่อนเฮ้ยตอมตัวใหม่มาตัวอะไรไม่รู้อะคล้ายๆตัวสมองอะคล้ายๆตัวสมอง
เฮ้ยเฮ้ยหมูเด้งหมูเด้ง
เฮ้ยหมูเด้งหมูเดี๋ยวเดี๋ยวหมูเด้งเป็นงี้เหรออุ้ยอุ้ยอู้ตายแล้วเป็นอะไรไม่รู้อะเมือก
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยอุ้ยมีคนไวเหี้ย
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะอู้ตัวอะไรอะมาจากไหนวะ
คิดอะไรวะพี่อย่างไวเลยเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือน ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่อยากรู้ด้วยโอ้ my god
เฮ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหลุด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 เร็วเร็วดันกับดันกับดัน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 มีมีขาอย่างน่าเกลียดเลยตัวยังใหญ่ขาขานิดเดียวเวฟที่สิบเอ็ดละน่าจะมีถึงยี่สิบแน่เลยไม่ยี่สิบก็ยี่สิบห้าเลยอะแต่ตัวเดียวแล้วโอ้ยเลือดสี่พันเลยเหรอจำได้ตอนแรกมันสองพันไม่ใช่เหรอวะสี่พันห้า
ชิบหาย อุ้ย
what the อุ้ยอุ้ยหมูเด้งโอ้หมูเด้ง stun โอ้ยก็ดีอะย่างหมูเด้งเลยอุ้ยสาย summoner มา เลือดเจ็ดพันแปดโอ้โหมันมัน
เฮ้ย
summon บอกว่าเห็นมันถือคาถาน่าจะสาย
อุ้ย
summon แหละดูจากรูปทรงแล้วมันใช่เฮ้ยโอ้เนี่ยมัน summon อู้ซอู้
ไม่หายตัว
summon เยอะด้วย
โอ้
อู้ summon เยอะด้วยอู้
โอ้ย เหี้ย
อู้อู้อู้ summon น่ากลัวจัด
โอ้ ยไม่ดีนะไม่ดีไม่ดี
เฮ้ไพโลเราเวลตันละ <laughs> ถึงเวลา burn เฮ้ยเฮ้ยเกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับน่าจะไม่เล็กน้อยน่าจะเยอะอยู่ตอนนี้อยากได้ดีเจเวลตันอ่ะโอ้ my god ราคาสองหมื่น what the hell
เออวิ่งโคตรไวเลยเฮ้ย
เออระวังเอ้ยหมูเด้งวิ่งเร็วจัดหมูเด้งโอเคเรียบร้อยเคลียร์หมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่อะไรอ่ะไฮด้า what the fuck
อ๋อเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่แต่ดูไม่ทันเฮ้ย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 ไอ้นี่เดินชิวจังอะ
อุ้ย ชิบหายอย่าเพิ่งเตะนะ อย่าเพิ่งเตะนะ
เฮ้ย
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยโซมันเสกอู้
โอ้
อุ้ยดีนะฆ่าทันพอดีเกือบละอุ้ยเกือบเสกถ้าเสกนะเมื่อกี้ จี จี เลย
เอาเฮียรถ connecting แล้วชิบหาย
โอ้โอ้ my god เอ้ยฮักมาฮักฮักที่เหมือนไฮด้าโอ้วิ่งอย่างเร็วเลยตอมมี่เราว่าตอนนี้พวกเราน่าจะอัพได้แล้วมั้งอัพเลยไหมโอ้โหอย่างแพงเลยเฮ้ยพันหนึ่งมีเอาพันหนึ่งไปก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮกมา เฮกมาตัวไหนอะนี่ไงไอตัวใช้ดาบเอาเอ็กเซเวลตันมาเอามาโอ้ยขาดสองร้อยเออได้ละนี่ไงเอ็กเซเวลตันเจอไปหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตัวไหนวะ อ๋อตัวนี้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยตอมเหมือน
ฮะ
แป๊บหนึ่งเหมือนโปรแกรมอัดตูไม่ไม่อ่านเบอร์ซื้อคนละชิ้นได้ปะเดี๋ยวเราซื้อสองหมื่นให้เราซื้อสองหมื่นเอาไว้ว่าเราซื้อให้ก่อนแล้วกันช่วยไม่ได้ละอ่ะซื้อให้ละฆ่ามัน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 
ซื้อเลย ซื้อได้แล้ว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 ซื้อแล้วซื้อแล้ว
เร็วเร็วเร็วซื้อซื้อซื้อนี่ไง
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงได้แล้วแล้วไงต่อเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วช่วยอะไรวะ
อ๋อเพื่ออีเมียคอมมานเดอร์มันคุยกับเราได้
อ๋อแค่นั้นน่ะเหรอมันต้องช่วยอะไรได้อีกดิแป๊บนึงแป๊บนึงดูเกมก่อนดูเกมก่อนเดี๋ยวแพ้ตู้เสียไปตั้งหลายหมื่นเพื่อให้ตัวละครมันพูดได้นะอุ้ยอุ้ยบอสมาพอดีเลยวะ
คืออะไร อุ้ยเกิดอะไรเหี้ยไททันดิวแมนมาแล้วเหี้ย
ซ่อม ซ่อมเสร็จพอดีเลย Titan Drill Man มาแล้วโชว์พลังเขาไปหน่อยจัดการ เออเสียงเสียงโคตรชาวล็อกก็บอกเลยอุ้ยตอมขอโทษระวังผิด
โอ้
ไหนวะโอ้เสีย
ยจะตายแล้วมั้ง
<laughs> นี่มันชาวล็อกแบบเมทัลนี่วะอุ้ยเพลงหูเพลง โห โห dubstep จัดโอ้อย่างมันไม่ได้งี้ต้องอัปเกรดไปขึ้นไปอีกขีดหนึ่งเลยเอา
โอ้ย
medium อยู่แล้วนี่วะอุ้ยบอยหูเลือดสี่แสน
โอ้โหเพลงแม่ง โอ้สี่แสนเลยไอ้เหี้ย
เลือดสี่แสน
ไอ้เหี้ยเป็นของ
สวยอู้ดูกว่าฟอร์เรนคิงอีกอุ้ยเอ้ยเอาตอนมันเอาไอ้ลูกเหลี่ยมๆมาด้วยคืออะไรไม่รู้ว่าไอ้ด้านหลังมันอะมาเอาลูกเหลี่ยมๆมาด้วย
เอาเออ
เว็บบอร์ดอุ้ย
โอ้
ว้าวเป็นคลื่นเลยซวยเราไม่มีหมอเราไม่คิดว่าคืนสองมันจะยากไงซวยแล้วลุงนี้เอาหมอมาด้วยดีกว่าว้าวมันทำอะไรอะ ทำอะไรไม่รู้แต่ช่างแม่งแล้วกัน
อีเหี้ยอีเมียคอมมานเดอร์มึงช่วยอะไรกูสักอย่าง
<laughs> เมียคอมมานเดอร์ไม่ช่วยอะไรเลยผู้สาห์เสียเงินตั้งเยอะโถ่เอ้ย
กูจะชอบมึงทำไมเนี่ย
โอเคอย่างน้อย damage ลดเป็นน้ำอยู่ damage ลดเป็นน้ำอยู่โอ้ยโอ้ยฟันอะไรอ่ะโอ้ยไพโลตูโดนตันคนเดียวเลยเออดีแล้วล่อซื้อล่อซื้อหน่วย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 ล่อซื้อ ทำกับเกมนี้ได้ไหมไม่รู้หน่วยล่อซื้อหน่วยล่อซื้อหน่วยล่อซื้อเคหน่วยล่อซื้อวางตาม
เออเราซื้อเลยเราซื้อเลย เราซื้อ
map แล้วอ๋อมันจะยิงบ้างนะอันนี้ไงโดนบ้างโดนบ้าง
เออเออเออโอ้โห
ได้ผลอยู่ได้ผลอยู่เคได้เอ็กเซลตันละ โอ้ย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 เลือดมันไม่ค่อยล้นเลยนะเนี่ยเอาจริงๆเร็ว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 ยังไม่ครึ่งทางเลยโอ้ดูเกินบอสอะไรวะเนี่ยยังโหดเลยอ่ะโหดเกินเผลอๆทำไมรู้สึกมันยากกว่า
อุ้ย โอ้โห
tds อีกวะเนี่ยเฮ้ยตอนแต่มันใกล้ตายแล้วนะอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งยอมแพ้เอาตอนเดี๋ยวเราต้องย้ายที่
เอ้แม่ง
โอ้เพลงเพลงมันจัดเออเออเออ
เออ ใกล้ใกล้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วอะตอมเอ็กเซลไม่ถึงแล้วอะตอมเอ็กเซลไม่ถึงแล้วย้าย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 
ไปเลยรถเออนั่นแหละรถช่วยหน่อยรถ
นั่นแหละรถรถข้ามมันรถข้ามมัน รถช่วยตืบรถช่วยตืบโอ้ยสวยตอมมันจะถึงแล้วตอมมันจะถึงแล้วเฮ้ยเอ็กเซลโดนย่างสด เอ็กเซลโดนย่างสดไม่ใช่เรื่องไหมเนี่ยตายซวยจะตายแล้วทีมเราเดี๋ยวจะตายแล้วอ๋อเหลือหมื่นหนึ่งมันยากจังวะ
หาย เอ้ยชนะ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 
เลือดเหลือหนึ่งเออตาย
เอ อ
วายแพ้ไปดิวาย
ปิสปิสปิส
เออเย่ชนะแล้วโอ้ยไหนดูหน่อยสิกลิ่นโอ้ยกลิ่นตุดๆนะเนี่ยอืม แต่เวลาทำงานเปิดประตู ไปไปกับมิติกัน let's go let's go ลุยลุยไปไปโอเคเรียบร้อยกลับกลับบ้านโอ้ยเหมือนจะพาเพื่อนมาด้วยว่ะ
โอ้
มากันเต็มเลย โอ้โห โปรดติดตามตอนต่อไปไปไป
เท่อยู่นะ
เอาเรื่องจัดเลยโดยเฉพาะดิวแมนอะ Titan Drill Man เอาเรื่องจัดเลย เกือบแพ้เย่ชนะแล้วโอ้โหเล่นไปยี่สิบสามนาที
เท่ได้ได้ช็อกโกแลตมาขอบคุณครับ
เออ รอดูคืนที่สามดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้น